สวัสดีครับที่นี่ 108thailand.com ครับสำหรับวันนี้ผมจะพาบินลัดฟ้าไปเที่ยวเมืองเหนือจังหวัดเชียงใหม่ครับแล้วบรรยากาศที่นี่ก็ต้องเรียกว่า หายากนะครับอยู่ท่ามกลางขุนเขาเลยที่นี่ก็คือม่อนขุนเขาครับอยู่ที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี่เลยครับบรรยากาศสัมผัสธรรมชาติ โรแมนติกมากๆนะครับส่วนตัว แล้วก็ใน ช่วงฤดูหนาวผมคิดว่า น่าจะจองยากครับนี่บรรยากาศก็อยู่อย่างนี้เลย อยู่ห่างจากท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่เพียง 41 กิโลเท่านั้นครับ การบินไปก็สะดวกครับ flight ที่ไปเชียงใหม่มีเยอะมากๆยังไงถ้าสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ ไปเชียงใหม่กัน เที่ยวได้ตลอดปี บรรยากาศดีซะด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับที่นี่ 108thailand.com ครับสำหรับวันนี้ผมจะพาบินลัดฟ้าไปเที่ยวเมืองเหนือจังหวัดเชียงใหม่ครับแล้วบรรยากาศที่นี่ก็ต้องเรียกว่า หายากนะครับอยู่ท่ามกลางขุนเขาเลยที่นี่ก็คือม่อนขุนเขาครับอยู่ที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี่เลยครับบรรยากาศสัมผัสธรรมชาติ โรแมนติกมากๆนะครับส่วนตัว แล้วก็ใน ช่วงฤดูหนาวผมคิดว่า น่าจะจองยากครับนี่บรรยากาศก็อยู่อย่างนี้เลย อยู่ห่างจากท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่เพียง 41 กิโลเท่านั้นครับ การบินไปก็สะดวกครับ flight ที่ไปเชียงใหม่มีเยอะมากๆยังไงถ้าสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ ไปเชียงใหม่กัน เที่ยวได้ตลอดปี บรรยากาศดีซะด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย